ครับผมธรรมา ดอทคอม นะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตลาด ตลาดโรงเกลือแห่งที่สองนะครับ ครับตลาดโรงเกลือแห่งที่สองแห่งนี้นะครับ ก็อยู่ที่ จังหวัดระยองนะครับ อยู่ ก่อน อยู่ถนนสุขุมวิทก่อนถึงตลาดบ้านเพนะครับ ก่อนถึงบ้านเพนะ ครับที่เห็นตรงนี้นะครับ สินค้าภายในตลาดโรงเกลือที่สองนะครับ ครับก็จะเป็นเสื้อผ้าซะส่วนใหญ่นะครับ ครับก็โอเคครับ